กระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess เพื่อทรงตอบจดหมายสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายของสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆในการนี้ผู้แทนจากวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ ตัวแทนจากชมรม To be Number One เขตดินแดน กรุงเทพมหานคร ร่วมในการบันทึกเทปด้วย ซึ่งกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข กับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิก ส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทุกวันเสาร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess เพื่อทรงตอบจดหมายสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายณัฐทิวไผ่งามและเด็กชายริชาร์ดเกียนี่ดำเนินรายการ ในการนี้พระราชทานพระอนุญาตให้ผู้แทนจากวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษและตัวแทนจากชมรม To be Number One เขตดินแดงกรุงเทพมหานครเข้าร่วมบันทึกเทปด้วยสำหรับรายการ To be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที